ชาโคจะเอาอันไหนอ่ะ
ยัง
พอนั่งลงก่อนอ่ะนั่งลง กระดูกอลูมิเนียมเอาอันไหนอ่ะเลือกเอา เอาอันไหน เอาอันไหน เอาอลูมิเนียม
หมาอะไรเนี่ย
หมาอะไรไม่กินกระดูกกินอลูมิเนียม
เธออยากเล่นอย่างเดียว ชาโค ชาโคลูกรักชาโค มองหน้าแม่หน่อยดิ ชาโค ชาโค ชาโคอลูมิเนียมมันอร่อยเหรอลูกอลูมิเนียมมันอร่อยเหรอลูก ฮะอลูมิเนียมมันล้ำกะ มันล้ำตรงไหนเนี่ย กระดูกบักกินเนี่ย กระดูกออกจะอร่อยนะเนาะ พื้นเละเทะหมดเลยกระดูกเธอมากินเธอกินแต่อลูมิเนียมชาโค ชาโค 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 ชาโคที่รักชาโค